สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่วิวก็มีขนมจีนน้ำยาป่ามาฝากเพื่อนๆนะคะมื้อนี้ จ้ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดขนมจีนสู่เพื่อนๆกินนะคะ เมนูนี้ลูกสาวนะจ๊ะ <laughs> ลูกสาวเพิ่นอยากก็เลยได้เฮ็ดสู่เพิ่นกินค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยานะจ๊ะ มื้อนี้ก็มีวิธีทำมาฝากคือเก่านะคะ ก่อนอื่นก็ค้างน้ำแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต้มไว้ซะก่อนนะคะ แล้วเราก็สิไปปั่นเครื่องแกงนะคะ ค้างต้มไว้ประมาณนี้ค่ะ น้ำก็แล้วแต่เนาะจ้ะว่ามักกินน้อยกินหลายนะคะ กะเอาเนาะ ก็สิใส่พริกลงไปก่อนค่ะ สิปั่นเครื่องแกงก็สิหอม มื้อนี้ใส่หอมแขกนะคะ สี่ห้าหัวใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ มื้อนี้สิใส่ขิงเด้อค่ะ ไผมีกระชายก็ใส่กระชายนะคะ คือ คืออยู่บ้านแม่วิวตอนนี้มีขิง ขิงอ่อนนะคะ ก็เลยใส่ขิงอ่อน ขิงอ่อนก็หอมแซ่บคือกันนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ แล้วก็สิมาใส่ปลากระป๋อง มื้อนี้สิใส่เป็นเหยื่อปลากระป๋องนะจ๊ะ <laughs> แม่วิวเอิ้นเหยื่อ <laughs> เนื้อสัตว์นะจ๊ะ บางคนก็ใส่ปลาแกะ ปลาทู ปลานิล ปลาดุกได้เบิดนะคะ สิเป็นเนื้อไก่ก็ได้เนาะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็ปั่นละเอียดประมาณนี้ค่ะ ปั่นมาแล้วนะจ๊ะ เอาความละเอียดประมาณนี้ค่ะ เราก็สิเอาไปใส่หม้อเลยนะจ๊ะ หม้อที่เราต้มไว้นะจ๊ะเนาะ อันนี้ขาไก่กับปีกไก่นะคะ แม่วิวก็ต้มมาต่างหากแล้วจึงค่อยเอามาใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ แล้วก็ต้มไว้อีกจักหน่อยค่ะ บัดนี้ก็สิเอาอั่น สิมาเอาเนื้อปลากับเครื่องแกงที่เราปั่นไว้เมื่อกี้มาลงใส่หม้อแล้วก็สิมาเริ่มปรุงรสชาติเนาะจ้ะ นี่ก็ใส่ผงชูรสค่ะ นี่ค่ะ ขาไก่ ขาไก่ปีกไก่เน้นๆค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย เราก็จั่งค่อย เราก็จั่งค่อยมาชิมรสชาติเนาะจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมนะคะเนาะ เดี๋ยวชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือความนัวความหยังพอดีเรียบ พอดีแล้วนะคะเนาะ เราก็สิมาใส่ผักชี ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะคะ ผักของเราค่ะ หอมหอม <laughs> เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็สิปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ นี่ค่ะ มากินนำกันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ